นะครับ โอเค ช่วยนิ่งไปเลยครับ ช่วยนิ่ง
อ๋อไม่ผมกำลัง
ช่วยไปแล้วครับ
ผมกำลังคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พูดก่อนก็ได้ครับ
อ่า โอเค มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ไม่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 
มีอะไรบ้างยังไม่เลย
ลองดูก่อนโอเคครับอันนี้ก็เป็นงาน zd นะครับนี่
เข้าข่าวเลยว่า
อะไรของกูเนี่ย
ช่วยช่วยดูแบบ ช่วยดูมีอะไรแน่ๆเดี๋ยวก่อนขอเข้าไปย้อนกลับไปนี้ไปนิดนึงอย่าลืมช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ
<laughs>
แม้มันจะเป็นข่าวท้ายๆแล้วนะครับสำหรับคนที่มาในไลฟ์นี้อย่าลืมช่วยกันแชร์ไลฟ์ด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ คลิปนี้เรามีแจกนะครับสำหรับสุ่มคนที่แชร์ไลฟ์ เราจะสุ่มแจกดราก้อนบอล
ใช่ครับ
อันนี้แล้วกันอย่าลืมกดเป็น
อ่า
Public ด้วยนะครับ เราจะได้มองเห็นว่าใคร
ใช่ครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ
อ่าโอเคครับผม อ่ะมาต่อนะครับ zd Toy นะครับ
zd Toy นะครับอันนี้ก็เป็น zd Toy Mark ห้านะครับ อ่านะ Mark ห้าใช่ไหมฮะ ก็คือ ก็นะฮะตัวใหม่นะครับก็สวยมากแล้วก็แบบว่าดีไซน์เนี่ยยังคงก๊อป
อ่า
Hot Toys อยู่เหมือนเดิม
เออแต่เสียดายนะตัวนี้เหมือนเขาก๊อป Hot Toys แต่เป็นตัวพลาสติกมา
<laughs> เอาละฮะ
มันยังดูไม่หนา
ไม่นานแล้วฮะ
อ่าเนี่ยอันนี้อย่างที่เราเห็นก็คือเขาจะมีกระเป๋าเพิ่มเข้ามานะครับ
ใช่ครับ
อ่าโอเคไปยืนในตู้กับข้าวสวยงามนะครับ เนี่ยคือยังรู้สึกว่ามันยังบางไปอยู่ทรงมันยังดูบางๆนะครับ
อ๋อ
เนี่ย
เออใช่ครับบางดูบางจริงนะ
มันยังรู้สึกว่าถ้าเกิดเขาก๊อปจากตัว die-cast มาจริงๆอ่ะมันจะได้ feel กว่านี้อีกนิดนึง
อ่าแต่ผมว่านี่ก็สุดแล้วนะ
มันก็ก็สวยนะครับแต่เนี่ยยังดู feel แบบ อ่าตัวถ้าตัวพลาสติกอ่ะมันจะมีปัญหาตรงที่ว่า คอยาวคอยาวหัวโตเอวเล็ก
อ่าครับผม
นี่ครบหมดเลย
อ๋อคือเป็นเป็นเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมฮะโอ้โห
เหมือนฮอตทอยเลยนะครับก็อันนี้ก็เลยแบบ แปลกๆเหมือนกันไม่รู้ว่าทำไมทำไมมันถึงแบบเดี๋ยวรอดูของจริงอีกทีละกันซึ่งตัวนี้ก็ ก็เปิด pre แล้วนะครับก็อ่าน่าจะยังสั่งได้อยู่เรื่อยๆแหละตัวนี้นะครับ
ใช่ใช่ครับ
อืม
ผมว่าน่าจะสวยเลยครับพอของมาจริงก็น่าจะดูดีแล้วตัวนี้
อ่า ซึ่งอย่างตัวเนี้ยถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับตัว ที ซีโร่ จริงๆอ่ะบอกเลยว่าเปรียบเทียบไม่ได้นะครับเรทราคามันต่างกันอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เท่าก็จริง
อ่า
แต่งาน ที ซีโร่ มัน มันดุเดือดกว่าเยอะนะครับมันดุเดือดกว่านะครับอืม
ครับผม
ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับ ที เอ ไม่ใช่ดิ zd Toy
อ่า zd Toy ใช่ครับ
อ่านะครับโอเค บางทีบอกว่าพี่บอก พี่ว่าอกมันจะลอกไหมครับของ Hot Toy เรียบเนียนเลย
อกลอยพี่ อกมันลอยแบบว่าหมายถึงเบิ่มเบิ่มป่ะพี่
อ๋ออ๋อ
เบิ่มเบิ่มเบิ่มคือลือนะ
ไม่ใช่ อกมันลอยเหรอของ Hot Toy เหรอ
<laughs> อกมันเหมือนจะ curve ขึ้นมาอย่างงี้พี่เนี่ยแบบ
อ๋อตรงเนี้ย
มันจะจะ curve อย่างเงี้ยพี่
อ่ามันก็
ไฟไม่หมดหรอวะ
คือ เออไฟนานเว้ย
นี่ผมเปิดเป็นชั่วโมงนะ
เอาเข้าจริงคือมันมันดีนะมันดีมากเลยนะ Hot Toy ทรงมันดีดีแล้วนะไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องรอดูนะครับ
นี่พี่ ใช่ใช่พี่
ต้องรอดูอีกที ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
อุ๊ยอะไรครับอะไรกันครับเนี่ยอยากได้ Iron Man ตัวเปิดไฟให้เจ้าของช่องของเล่นที่ไม่มีของเล่นจะซื้อยังไงได้บ้างคะ
เอาแล้วจีบกันอีกแล้วนะครับของเนี่ย <laughs> เอาแล้วครับจีบกันอีกแล้วครับคุณฟ้าครับ
คืออะไรกันครับเนี่ยเกิดอะไรกันขึ้นครับเนี่ย โอ้ผมรู้สึกเร่าร้อนมากเลยครับตอนนี้
<laughs> โอ้โห
รู้สึกเร่าร้อนสุดๆร้อน <laughs> เร่าร้อนมากเลยครับ
ร้อนใช่ไหม <laughs> ร้อนร้อน โอเคมางานต่อไปนะครับเนก้านะครับประกาศจะทำงานของ ชื่ออะไรวะ The Boy
The Boys ใช่ครับ The Boys
The Boy นะครับ ก็เป็น Starlight กับ Homelander นะครับที่เป็นภาพหลุดออกมา
อ่า ใช่ครับ
ก็เรียกได้ว่าน่าจะสวยมากๆนะครับเดี๋ยวรอดูภาพโปรโมทเต็มๆกันอีกทีซึ่ง
ใช่ครับ
เขาปล่อยมาในตอนปีใหม่หรือคริสต์มาสนี่แหละแค่นั้นเฉยๆนะครับ
อ๋อ
สำหรับสองตัวนี้นะครับของงานค่ายเนก้านะครับ
ใช่ครับผม
นะแล้วก็งานค่ายนี้นะครับงานค่ายอะไรวะ
โมส
โมโม
โมโมสตอมครับ
มอสตอมนะครับ
ใช่ครับ
ก็ออกกับตัว Rescue
ใช่ครับผม
ซึ่งมันเป็นงานต่อประกอบสเกลหนึ่งต่อเก้านะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็เคยทำตัว Mark แปดห้า ออกมาแล้วนะครับซึ่งก็มีทั้งรุ่นสีธรรมดารุ่นสีพิเศษอะไรก็ว่าไปนะครับ
อ่า ใช่ครับ ก็นะครับนี่ดูจากรูปทรงนี่
อืม
สวยมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
ตอนแรกผมมองแล้วอุ๊ย background แบบนี้
อ่า
โคโตมุกิยะหรือเปล่า <laughs> เหมือนจังเลยวะ
อ่าคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆนะครับก็สวยมากตัวนี้ก็สวยมากแต่ว่ามันแล้วแต่แล้วแต่คนชอบนะครับเพราะมันเป็นงานต่อประกอบซึ่งเอาเข้าจริงพอประกอบมามันจะไม่ได้เนียนประมาณนี้แหละ
นะฮะก็คือสวยจริงนะครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับมันก็มีรอยมีอะไรปกติ
แล้วก็ เราก็เห็นจากงาน Figuarts แล้วว่ามันก็สวยเหมือนกันแล้วก็ราคาพอๆกันด้วยอันนี้ต้องลองตัดสินใจกันดูนะครับ
ใช่ครับซึ่งจริงๆทรงเนี่ยดูไปดูมาก็คล้ายๆกับ Figuarts เหมือนกันแต่ว่าเขาปรับทรงให้มันดู pure กว่า
อ่าใช่
แล้วก็ดูดีกว่าอะไรนะ
แต่ก็จริงทรงสวยกว่าทรงสวยกว่าจริงๆนะครับ
ใช่ครับทรงสวยกว่าแต่ว่าจริงๆคือดูดูผ่านๆเนี่ยคล้ายๆเลย
อ่า
แล้วก็แบบเหมือนเขาแบบพยายามเก็บข้อต่อขาให้มันดีขึ้นให้มันเนียนขึ้นนะฮะ
อ่า ใช่ครับ
ส่วนพวกเอฟเฟกต์นี่ก็ก็จริงก็คล้ายนะ <laughs> ไม่เหมือนเลยนี่หว่า
อ่าก็ก็ดูดีครับเอาเป็นว่าดูดีมากๆเลยแล้วกัน
ใช่ใช่เอาเป็นว่าเหมือนเขาแบบพัฒนามาแล้วก็ดูดีขึ้นนะครับแล้วก็จริงๆมันเป็นงานลิขสิทธิ์ด้วยมั้งครับเนี่ยเพราะว่า
อ่าใช่ใช่ใช่เป็นงาน
ได้ดูจากชื่อดูจากโลโก้อะไรที่เขาใส่มาก็
ใช่ครับ
น่าจะเป็นงานลิขสิทธิ์ด้วยนะครับถือว่า
อ่า
น่าสนใจ
นี่เอามาเล่นกับตัว Mark แปดห้าก็ดูสวยมากนะครับ
ใช่ครับ
นี่โอ้โหภาพนี้คือดูดีมาก
นี่
เห็นถึงเนื้อพลาสติกเลยตรงมือ Iron Man เนี่ยว่า
แบบเป็นเป็นพลาสติกจ๋าจัดๆเลยนะ
แม่งไม่มีสีเลยแม่งไม่มีสีอะไรเลยนะครับ คอก็หลุดมาทั้งเบ้าเลยเนี่ย Mark แปดห้าเนี่ย
<laughs> คือถ่ายว่าแบบไม่สนกูจะกูจะงัดอย่างเงี้ย
<laughs> เออจะ จะเอาให้มันสวยอย่างเงี้ย
องศากูเป็นอย่างเงี้ยกูจะเอาอย่างนี้
อืมนะครับนี่แต่ก็ทรงดูดีครับดูดีก็เรียกได้ว่า นะน่าสนใจสำหรับงานค่ายนี้นะครับ
ใช่ครับผมก็
โอเค
ของก็ให้มาค่อน ข้างเยอะก็ดีเหมือนกัน
art effect เยอะเยอะเลยนะครับอืม
ใช่ครับ
นี่มันรวม
สวยสวยใช้ได้ครับ
รวมรวมกันสวยมากนะครับ
นั่นแหละครับท่านผู้เจริญ
อ่าดูดี <laughs> อีกแล้วครับ Mafex นะครับตอนแรกที่เราเคยตั้งแต่ตอนที่มัน preview แล้วก็ตามหรือถึงตอนที่เราเห็น preview ในเว็บแล้วก็ตามถึงภาพปกมาใบหนึ่งแล้วก็รีวิวไปแล้ว
ครับ ครับผม
วันนี้ภาพโปรโมทเต็มๆมาแล้วเราก็รีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
นั่นคือ Thor Endgame นะครับผม
ใช่ครับผม
งานค่าย Mafex ที่เราอวยแล้วอวยอีกอวยทุก
โอ้ยทุกเทปใช่ครับผม
ทุกเทปไป นะครับก็ออกมาสำหรับตัว Thor นะครับก็สวยงาม
ใช่ครับก็ถ้าใครเคยเล่นทอตัวแรกมาแล้วนะ
สวยงาม
ตัวที่มันเป็นของภาค
อ่า
Infinity War
Infinity War ครับผม
ใช่ ก็จะรู้ว่ามันเทพขนาดไหนนะฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งตัวนี้ก็คงไม่ต่างกันมากนะครับ แค่อ้วนขึ้นเฉยๆใช่ครับ
เรียกได้ว่าเทพมากเลยทีเดียว นะครับ อาวุธก็ให้มันเต็มเลยทั้งโยเนียทั้ง Stormbreaker นะครับ
ใช่ฮะ
ก็ Anatomy ก็ทำมาเป็นเชิงกำกำกล้ามอ้วนๆหน่อยก็ถือว่าดูดี
ใช่ใช่ครับ
ทำออกมาสวยเลยนะครับ
ดูแบบ ก็ดูสมส่วนในสไตล์ของมันนะฮะ
ใช่ นี่มาพร้อมกันหน้าอ้าปากยีฟันนะครับ ซึ่งเขาล้อกันว่ามันคือหัวของอควาแมน
นี่ เฮ้ย เออ พี่ว่าเป็นไปได้ว่ะ
มันคือหน้าเดียวกันเลยใช่เขาเอาภาพมาเปรียบเทียบกัน
หน้าเดียวกันเลยฮะ ปั่นอย่างวะเนี่ย
เขาบอกว่านี่คือหัวเดียวกัน
โอ้โห
แม่งย้อมแต่เราดูไม่ออก
เออ จริงพี่ก็ดูไม่ออกจริงนะ
เออ
เนียน เอ้ย เก่งว่ะ
เจ๋งอะ
ใช้ได้ใช้ได้นี่
แล้วก็เนี่ยครับ มาพร้อมเอฟเฟกต์สายฟ้านะครับ ตาม
ถือเป็นค่าที่สมกับการอวยนะครับ
แขน อ่าครับ
ยอมน่าเกลียดมากเลย
นี่ ดูดี ภาพนี้ดูดีมาก
ดูดีดูดี เหมือนเลยอ่ะ หน้าแบบ ถึงจะการ์ตูนไปนิดนึง แต่ก็แบบดูดี เหมือนอยู่นะฮะ
ใช่ครับ นี่สวยงาม
ใช้ได้ใช้ได้ โอ้โห
นี่นี่ไอ้หน้านี้เลยเนี่ยนี่คือหน้าของอควาแมนเลย
อ่า เฮ้ยแต่ว่าผมดูอย่างนี้มันก็ยังดูเป็น เป็นคริสไอ้นี่อยู่นะคริสเฮมเวิร์ธอยู่นะฮะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปหลอกเล่นหรือเปล่า เขาไปปรับแกล้งเล่นกันหรือเปล่านะครับ
แต่ผมว่าดูแล้วมันก็ยังเป็นทรงคือแบบไอ้นั่นอยู่นะคริสเฮมเวิร์ธอยู่
ใช่แต่แต่ซื้อมาเนี่ยได้สามหัวนี้ก็ถือว่าคุ้มสวยทุกหัว
ใช่ครับ
นะครับเอาไปเล่นกับตัวเก่าด้วยก็ได้
คุ้มแล้ว อ๋อเออ ก็ด้วยครับ
อืมนะครับ
จริงๆได้หัวยียีฟันมาก็คุ้มแล้วพี่ เพราะไม่ค่อยมีค่ายไหนทำ
อ่า อ่าใช่
นะแบบให้มากับกล่องเลยอะส่วนใหญ่เป็นงาน custom ทั้งนั้น
ใช่ครับ แล้วก็นี่ครับ
คุ้มมาก
ของที่ให้มาก็นี่มาเป็นสองชุดเลย
นี่
โหดูดีมากนะครับดูดีมากนะครับ
คุ้มจัดๆคุ้มเกิน
ก็เป็นว่าห้ามพลาดเลยนะครับ นี่แล้วก็ต่อด้วย
ใช่ครับ
Superman Return นะครับ ของค่าย อ่า Mafex เหมือนกันนะครับก็เป็น
มาเฟก ใช่ครับ
superman ชุดดำนะครับ ที่ฟื้นมาจากความตายนั่นเองนะครับ
อ่า
ก็เป็นไปได้น่าจะทำเตรียมไว้สำหรับภาคของ Zack Snyder Snyder Cut นะครับที่น่าจะเป็นชุดดำออกมานั่นแหละ
<laughs> อ่าฮะ อ่า
นะครับ ก็ผมยาวมาเลยนะครับ เป็นชาวล็อกมาเลย ก็ชุดสีดำเรียบๆ แล้วก็มีโลโก้สีเงินสวยมาก
ใช่ครับ
ดูเรียบหรูดูดีนะครับ
แต่โหเงินนี่มันเงินแบบ
นี่
เงากว่าแมนดาโลเรียนอีกนะพี่
เฟี้ยวอ่ะ
ดูทรงแล้วมันเงากว่าแมนดาโลเรียนอีก
เฟี้ยวอ่ะ นี่มาพร้อม jetpack
นี่เป็นไอพ่นมาเลย
รองเท้าไอพ่นมาเลย ไม่รู้มาไงนะครับ
เป็นไอพ่นมาเลยนะ
จำไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ฮะ
จำได้ว่าเขาฟื้นจากความตายด้วยชุดนี้อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ เป็นชุดดำใช่ไหมฮะ
อ่า นะครับ
ดูดีครับดูดี
เท่มากเลยอะ เท่มากเลย เหมือนแบบ เนี่ยเขายิ่งทำ comic แล้วยิ่งรู้ว่าเขาใส่ใจรายละเอียดอะ ยิ่งทำยิ่งสวยนะครับ น่าดูดีมาก
ใช่ใช่ครับ
อ่าผมอะไรก็เนี่ยจะงอย
หน้าปั้นเหมือนดี
อ่ะ ชิบหายแล้ว หายไปแล้ว อ๋อ แบบอู้ย นะครับ
ยังอยู่ดีครับยังอยู่ดี
อ่า โอเคครับ อ่าเนี่ยก็มีอุปกรณ์ที่มีเปลี่ยนก็มีขา
ไอ้เหี้ยไฟแม่งเหลือง
มี jetpack มีมือ มีอะไรกันนะครับ
ขยับ